สวัสดีค่ะ ก็เข้าสู่ part ที่ 2 นะคะ EP แรก part นี้ก็จะมีแค่ 2 EP นะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ part นี้จะเป็น part ที่เราจะไปสู่อนุพันธ์ของฟังก์ชันค่ะ ซึ่งใน part นี้ค่ะเราจะได้เรียนรู้ว่าเราเอาลิมิตเข้ามาใช้อย่างไรนะคะ ทีนี้เรื่องแรกที่เรื่องที่ลูกจะต้องเรียนรู้ในตรงนี้ค่ะ คือเรื่องอัตราการเปลี่ยนแปลงของฟังก์ชัน สิ่งที่ลูกต้องจำให้ได้ก็คือว่าฟังก์ชันเนี่ยเราจะเขียนมันในรูปของ y เท่ากับ fx แบบนี้นะคะ แล้วก็ค่าของฟังก์ชันก็คือค่าของ y เมื่อเรากำหนดตัวแปร x โจทย์ข้อนี้ความหมายก็คือสมมุติครูกำหนดฟังก์ชันในลักษณะเช่นนี้ แล้วครูก็กำหนดค่า x ตัวแรก x ตัวแรก ครูสมมุติ x ตัวแรกเป็นเลข 3 นะคะ ซึ่งพอเรากำหนดค่าของตัวแปร x มันจะส่งผลให้เกิดค่าของฟังก์ชัน ก็คือค่าของ y ตรงนี้มันจะมีค่าเท่ากับ 6 ถูกไหมคะ เอ้ย มีค่าเท่ากับ 7 สิ 2 3 6 แล้วก็บวก 1 เป็น 7 ไอ้ 3 ตัวนี้เปรียบเสมือน x ตัวแรก ต่อไปเมื่อ x เปลี่ยนจาก 3 ครูสมมุติว่าเปลี่ยนไปเป็น 5 ยังบวก 1 เหมือนเดิม ค่าของฟังก์ชันมันก็เปลี่ยนจาก 7 เปลี่ยนไปเป็น 11 เปลี่ยนไปเป็น 11 ค่าของ 3 เปลี่ยนจาก 3 ไปเป็น 5 ลูกดูนะคะ ครูสมมุติว่าเลข 3 เนี่ยเป็นเปรียบเสมือน x ตัวแรก ตัวที่ 2 เลข 5 มันคล้ายๆประมาณว่าเป็น x ตัวที่ 2 แต่เราจะไม่เขียนว่า x 1 แล้วก็ x 2 เราจะเขียนตัวแรกว่าเป็นตัว x เฉยๆ เมื่อ x เปลี่ยนจาก 3 ไปเป็น 5 มันเปลี่ยนไปกี่แต้ม มันเปลี่ยนไป 2 แต้ม เราจะเรียกส่วนที่เปลี่ยนไปของค่า x ตรงนี้ว่าเดลต้า x ซึ่งมีค่าเท่ากับ 2 นั่นหมายความว่า x 2 ของเรา ซึ่งเราไม่เขียน x 2 เราจะแทนสัญลักษณ์ด้วย 3 3 คือ x ตัวแรก แล้วก็บวกกับเดลต้า x คือเลข 2 ซึ่งมันจะทำให้ค่าของ y ตัวนี้เปรียบเสมือน y ตัวแรก มันเปลี่ยนไป 4 แต้ม มันเปรียบเสมือนว่าตรงเนี้ยมันก็จะได้เป็น 7 บวก 4 ก็คือ อ่ะลูกลองมาดูฟังก์ชันที่อยู่ในรูปทั่วๆไปแบบนี้นะคะ เมื่อ y ตรงนี้ค่ะ มันเปลี่ยนเป็น y ตัวแรกก็คือเลข 7 แล้วก็บวกกับเดลต้า y มันจะกลายไปเป็น 11 ตรงนี้เป็น y บวกเดลต้า y ซึ่งค่าของฟังก์ชันมันก็คือ x บวกเดลต้า x x ตัวแรกมันเป็นเลข 3 เดลต้า x มันคือเลข 2 เป็นสมการที่ 2 เห็นไหมคะว่า ตัวนี้ค่ะมันเปรียบเสมือนเป็นสมการที่ 1 ตัวนี้มันเป็นสมการที่ 2 สิ่งที่เราจะต้องหาคือเราหาเดลต้า y ไอเดลต้า y จริงๆ ลูกเอา 11 ลบ 7 ใช่ไหมคะ แต่ 11 มันเป็นของสมการที่ 2 เฉกเช่นเดียวกันกับทางด้านซ้าย ถ้าเราจะหาเดลต้า y เราก็เอาสมการที่ 2 ตัวนี้ค่ะ ซึ่งมันมีค่าเท่ากับ 11 ในโจทย์ข้อที่ครูยกตัวอย่างอะนะคะ ไปลบกับสมการที่ 1 ซึ่งครูแทนค่า x ด้วยเลข 3 ซึ่งค่า y มีค่าเท่ากับ 7 ซึ่งพอลบกันแล้วมันได้เดลต้า y พอเราเขียนในรูปโดยทั่วไปจริงๆ มันคือ x บวกเดลต้า x นะคะ ตรงนี้ครูเขียนผิด บวกเดลต้า x ซึ่ง f ที่ x ตรงเนี้ยเปรียบเสมือน f ที่ x เท่ากับ 5 แล้วไปลบกับ f ที่ x ตัวแรกก็คือ f ที่ x เท่ากับ 3 f ที่ x เท่ากับ 5 เนี่ย มันมีค่าเท่ากับ 11 ไปลบกับ f ที่ x เท่ากับ 3 มันมีค่าเท่ากับ 7 เดลต้า y ก็เลยตอบ 4 นะคะ ทำไมให้ดูในลักษณะเช่นนี้ เพราะเดี๋ยวเราจะไปสู่เรื่องของการหาค่าในลักษณะเช่นนี้ ครูมีเอกสาร อันนี้ครูเขียนให้ในลักษณะของถ้าเรามีตัวนี้นะคะ เมื่อ x เปลี่ยนจาก x เนี่ยค่ะ ไปเป็น x บวกเดลต้า x โดยที่เดลต้า x ไม่เท่ากับ 0 ค่าของ y ก็จะเปลี่ยนจาก y ไปเป็น y บวกเดลต้า y ก็คือไปเป็น x บวกเดลต้า x นั่นเอง โทษนะคะ แล้วทีนี้คำว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันเป็นการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยลูกจะเห็นว่าตรงนี้มันเปลี่ยนแปลงอยู่เท่ากับ 2 แต้ม ถ้ามันเปลี่ยนแปลงแต้มเดียว ก็คือเฉลี่ยนะคะเดลต้า y เนี่ยมันก็จะต้องเอา f ที่ x บวกเดลต้า x แล้วก็ลบกับ f ที่ x แล้วก็ทั้งหมดนี้ถูกหารด้วยเดลต้า x จริงๆแล้วก้อนนี้ค่ะ มันเป็นเรื่องของความเร็วของวัตถุ ซึ่งความเร็วของวัตถุเนี่ย มันมีสมการการเคลื่อนที่ของวัตถุ s เท่ากับ ft นะครับ เมื่อเรากำหนด t เปลี่ยนจาก t เปลี่ยน t เปลี่ยนไปเป็น t บวกเดลต้า t ค่ะ พอเปลี่ยนแบบนี้ค่ะ แล้วก็เมื่อเราเอาเดลต้า s หารด้วยเดลต้า t เราจะเรียกก้อนนี้มันคือ f ที่ t บวกเดลต้า t ตัว t เปรียบเสมือนตัว x นะคะ แล้วก็ลบกับ f ที่ t แล้วก็ถูกหารด้วยเดลต้า t ก้อนเนี้ย เราจะเรียกตรงนี้ว่าเป็นความเร็วเฉลี่ย ความเร็วเฉลี่ย เดี๋ยวท้ายๆคลิปนะคะ ครูจะให้ลูกหาตามนี้ แต่ตอนเนี้ยเราจะไปดูวิธีการหาค่าตรงนี้ที่ครูบอกตะกี้ทั้งหมดข้างหน้าแล้วนะคะ แล้วก็นำมาเขียนจนได้ก้อนนี้นะคะ ทีนี้เราจะมาดูตัวอย่าง ไอตัวอย่างก้อนเนี้ย ครูจะขอยกไปขีดให้ลูกดู y เท่ากับ x กำลัง2บวก1ข้อที่1นะคะ y เท่ากับ x กำลัง2บวก1เขาให้เราหาอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยของ y เทียบกับ x ในช่วง x จาก3ถึง5เมื่อ x เปลี่ยนนะคะ เมื่อ x เปลี่ยนจาก3ไปเป็น5ไปเป็น5นั่นคือตรงนี้ค่ะ สิ่งที่ลูกต้องหาก่อนคือเดลต้า x มันจะมีค่าเท่ากับ2นะคะ จริงๆแล้วการหาค่าตรงส่วนนี้มันจะมีวิธีการ2วิธี ครูจะสอนวิธียากก่อนนะคะ วิธียากคือเราจะต้องใช้ตัวนี้ค่ะ เราจะต้องใช้ตัวนี้ไปแทนหมดเลย ซึ่งมันค่อนข้างยาก แต่เราจำเป็นจะต้องใช้ เพราะว่าในลักษณะเช่นนี้เราจะใช้ก็ต่อเมื่อเราหาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน ตอนที่เราหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันนะคะ ทีนี้ก้อนนี้เราจะมาหาเอาไหนแล้วครูเลื่อนมาตรงนี้ นั่นคือ y วิธีทำ จะไปวิธีทำอาจจะช้านิดนึงนะคะ เรากำหนด y เท่ากับ x กำลัง2บวก3อันเนี้ยบวก1หมายความว่าตัวเนี้ยมันเป็นสมการที่1แล้วก็เมื่อ y เปลี่ยนไปเป็น y บวกเดลต้า y จะทำให้ x ก้อนเนี้ยค่ะ x ก้อนเนี้ยค่ะ มันเป็น x บวกเดลต้า x ซึ่งสมมุติว่า x ก้อนเนี้ยก้อนแรกเนี่ยมันเป็น3 x บวกเดลต้า x ก้อนนี้ก็เป็นเลข5นั่นเองนะคะ ก็เป็นเลข5นั่นเอง แต่มันยกกำลัง2อยู่เราก็ต้องยกกำลัง2แล้วบวก1มันเป็นสมการที่2 ลูกจะหาเดลต้า y เฉยๆ ลูกต้องเอาสมการที่2เนี่ยค่ะ ลบสมการที่1 ทางซ้ายพอลบกัน y ลบ y ก็หาย มันก็เลยเหลือเดลต้า y ตัวเดียว ซึ่งมันต้องเท่ากับจับก้อนนี้ไปค่ะ เป็น x บวกเดลต้า x กำลัง2ลบ1อันนี้ก้อนหน้า ก้อนหน้าเนี่ยมันคือ f ที่มันคือในสมการที่2แล้วก็ไปลบออกจากสมการที่1เป็น x กำลัง2บวก1ก้อนนี้เราต้องดำเนินการมันให้เรียบร้อย ตรงนี้เราจะใช้ทฤษฎีบททวินาม ซึ่งก้อนหน้าคือตัว x ก้อนหลังคือเดลต้า x อันนี้สอนมาเยอะแล้ว จะได้หน้ากำลัง2ค่ะ บวก2คูณตัวหน้า แล้วก็คูณตัวหลัง ตัวหลังคือเดลต้า x นะคะ แล้วบวกตัวหลังกำลัง2ก้อนนี้ทั้งหมดก็คือก้อนนี้ แต่ทั้งก้อนนั้นมันลบ1เราก็ใส่วงเล็บไว้ ที่จริงตัวหน้าเนี่ยลูกไม่ต้องใส่วงเล็บก็ได้ แต่ลูกจะต้องใส่วงเล็บตัวหลัง วงเล็บตัวหลังตัวนี้ลูกต้องถอดวงเล็บออกมาเลย เครื่องหมายภายในวงเล็บมันจะต้องเปลี่ยนเป็นตรงกันข้ามนะคะ มันก็จะได้ก้อนนี้ นี่คือเดลต้า y ของลูกค่ะ นี่คือเดลต้า y ของลูก ลูกก็จัดการให้เรียบร้อย และมันจะเป็นเช่นนี้เสมอ เอานี่ลบ ตรงนี้บวก แล้วก็ตรงนี้ลบ เดี๋ยวโจทย์คืออะไร โจทย์คือบวก เห็นไหมคะ พอครูเจอปุ๊บครูรู้เลย ตรงนี้ต้องบวกนะคะ และมันจะเป็นเช่นนี้เสมอ ทุกครั้งที่ลูกทำค่ะ มันจะเหลือ 2x เดลต้า x แล้วก็บวกเดลต้า x กำลัง2แล้วก็เดลต้า y พอถึงตรงนี้ลูกต้องเอาเดลต้า x ไปหาร เพราะเขาให้หาอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยนะคะ แล้วก็เดลต้า x ไปหาร ทีนี้พอเอาเดลต้า x ไปหาร ถึงตอนนี้ลูกจะจัดการตรงนี้ก่อน หรือจะแทนค่าก่อนได้หมดเลย อย่าลืมว่า x ของลูกก็คือ x ตัวแรกก็คือเลข3นะคะ เลข5มันเป็น x บวกเดลต้า x นะคะ เพราะฉะนั้นลูกก็แทนค่าเป็น2คูณกับ3เดลต้า x ของลูกก็คือเลข2ลูกก็แทนค่าลงไป แล้วก็บวกกับเดลต้า x ก็คือเลข2กำลัง2แล้วก็เดลต้า x หารด้วย2แล้วก็คำตอบ4 3เป็น12บวก4หารด้วย2คำตอบของลูกก็คือ12บวก4ได้16คำตอบคือ8ตรงนี้ครูขอยกตรงนี้ไปให้ลูกดู อีกนิดนึงนะคะ ครูขอยกตรงนี้ไปให้ลูกดู หน้าถัดไปค่ะ ตรงนี้ถ้าลูกไม่แทนค่าก่อน ลูกสามารถกระทำได้ โดยการดึงตัวประกอบร่วมออกมา เป็นเดลต้า x ค่ะ ในวงเล็บมันก็จะเหลือ 2x แล้วก็บวกกับเดลต้า x แล้วก็ถูกหารด้วยเดลต้า x ซึ่งตัวนี้มันตัดกันได้ มันก็เลยจะเหลือเป็น 2x แล้วก็บวกเดลต้า x อันนี้เป็นเดลต้า y บวกเดลต้า x นะคะ แล้วก็ลูกก็เอา 2 คูณอะไรคะ x คือ 3 แล้วก็บวกเดลต้า x ค่ะ บวกเดลต้า x คือ 2 คำตอบก็คือ 8 เหมือนกันนะคะ แต่โจทย์ข้อนี้ถ้าอัตราการเปลี่ยนแปลงของมันเดลต้า x อยู่ในลักษณะของตัวเลขแบบนี้ เราสามารถที่จะทำให้ง่ายกว่านี้ได้ เราจะเรียกวิธีนี้ว่าเป็นการแทนค่าไปได้เลย เป็นการแทนค่าไปได้เลยอ่ะครูยกมา ข้อ 1 อันนี้ใช้วิธีแบบง่ายๆนะคะ เขาบอกว่าตรงนี้เมื่อ x เปลี่ยนจาก 3 ไปเป็น 5 เราก็ลอกไปค่ะ เราก็คัดลอกไปแบบนี้ เพราะว่าครูขี้เกียจเขียนนะคะอ่ะวิธีการก็คือให้ลูกใช้เป็นเดลต้า y หารเดลต้า x แล้วก็เป็นใช้สูตรของมันเลยค่ะ f ที่ x บวกเดลต้า x ค่ะ แล้วก็ลบกับ f ที่ x แล้วก็หารกับเดลต้า x แล้วลูกก็แทนค่าลงไปได้เลยคำว่าแทนค่าลงไปได้เลย ไอ x บวกเดลต้า x ตรงเนี้ย x บวกเดลต้า x ตรงเนี้ยมันก็คือเลข 5 เพราะว่ามันคือ3บวก2นั่นคือลูกแทนค่าเป็น f ที่ 5 ลบ x ตัวแรกก็คือเลข 3 ลบกับ f ที่ 3 แล้วก็หารด้วยเดลต้า x คือเลข 2 หมายความว่า <coughs> ลูกจะต้องเอาเลข 5 เนี่ยค่ะ ไปแทนค่าตรงตัวแปร x มันจะได้เป็น 5กำลัง2บวก 1 แล้วก็ไปลบออกจากเอา 3 ไปแทนค่าตรงตัวแปร x บวก 1 แล้วทั้งหมดนี้ถูกหารด้วยเลข 2 5 5 25 เป็น 26 ค่ะ ลบ 3 3 9 ค่ะ 9บวก 1 เป็น 10 แล้วก็หารด้วย 2 26 ลบ 10 จะเหลือ 16 หารด้วย 2 คำตอบคือ 8 เหมือนกันนะคะ อันนี้ลูกเลือกเอาได้เลยค่ะว่าลูกจะใช้วิธีการไหน ต่อไปไปดูโจทย์ข้อที่ 2 ไปดูโจทย์ข้อที่ 2 อันนี้ข้อที่ 1 ครูขอลบเลยนะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับที่ครูเขียนให้ ต่อไปโจทย์ข้อที่ 2ครูจะเอาโจทย์เดิม 2x กำลัง2ลบ 2x บวก 7 2x กำลัง2ลบ 2x แล้วก็บวก 7 อันนี้ y เท่ากับเป็นข้อที่ 2 เป็นข้อที่ 2 นะคะ ขยับมาหน่อย ค่ะ แล้วก็ เมื่อ x เปลี่ยนจาก 3 ไปเป็น 6 อันนี้เป็นมี 2.1 มีข้อย่อยนะ เป็น 2.1 ค่ะ เมื่อ x เปลี่ยนไปเป็น เอาแบบนี้ดีค่ะ เมื่อ x เปลี่ยนจาก 3 ไปเป็น 6 ถ้าโจทย์ในลักษณะเช่นนี้ ลูกใช้สูตรนี้ได้เลยค่ะ แทนค่าลงไปได้เลย มันจะง่ายกว่า นั่นคือลูกแทนค่าเป็น f ที่ 6 ค่ะ ลบ f ที่ 3 เราลัดแล้วนะคะ แล้วอย่าลืมต้องหาเดลต้า x ไว้ด้วย ก็คือ 3 แล้วตรงนี้ถูกหารด้วย 3 แล้วก็เอา 6 ไปแทนค่าเป็น 2 คูณ 6 กำลัง 2 ลบ 2 คูณ 6 บวก 7 อันนี้เป็น f ที่ x เท่ากับ 6 แล้วไปลบกับ f ที่ x เท่ากับ 3 เป็น 2 คูณ 3 กำลัง 2 ลบ 2 คูณ 2 แล้วก็บวก 7 นะคะ แล้วทั้งหมดถูกหารด้วย 3 ตรงนี้ 6 6 เป็น 36 36 คูณ 2 ได้ 72 ลบ 6 2 เป็น 12 แล้วก็บวก 7 เราจะคิดให้เสร็จนะคะ 3 3 9 9 2 18 ลบ 4 บวก 7 ค่ะ แล้วก็ถูกหารด้วยเลข 3 ต่อไป 72 ลบกับ 12 เหลือ 67 เนาะ ตรงนี้เป็น 67 เพราะว่าตรงนี้มันเหลือ 60 แล้วก็ลบ 18 18 ลบออกเสีย 4 เหลือ 14 14 บวก 7 ได้ 21 ไหม ถ้าครูคิดผิดลูกคิดใหม่ได้เลย 3 แล้วก็ตรงนี้มันจะได้เป็น 8 ถูกไหมครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น 6 เป็น 48 หารด้วย 3 3 1 3 3 1 3 3 6 เป็น 18 อันนี้ได้ตอบ 16 เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไป ตรงนี้ครูก็ลบเหมือนเดิม ย้ายไปถังขยะ ต่อไปตรงนี้ในข้อ 2.2 เขาให้เปลี่ยนจาก 4 ไปเป็น 8 แต่ครูไม่ทำให้ดูแล้ว แล้วก็ 2.3 เปลี่ยนจาก 5 ไปเป็น 10 แต่ครูขอเขียน 2.2 ใหม่ 2.2 ของครูนะคะ เปลี่ยนจาก x ค่ะ เปลี่ยนจาก 0.5 ไปเป็น 1 โจทย์ข้อเดิมเลยค่ะ โจทย์ข้อเดิมเลย เราก็ยกมา เรายกโจทย์มาเพื่อที่จะได้เห็นอีกหน้าหนึ่งนะคะ เราก็ยกโจทย์มาจากโจทย์ตัวนี้ เหมือนเดิมค่ะ เราก็ใส่เดลต้า y หารเดลต้า x เราใส่เดลต้า y หารเดลต้า x เท่ากับ F ที่ x เท่ากับเท่าไหร่คะ เป็น f ที่ x เท่ากับ 1 ก็คือ x บวกเดลต้า x ลบ f ที่ x เท่ากับ 0.5 เดลต้า x ก้อนนี้ค่ะ มีค่าเท่ากับ 0.5 นะคะ 1 เปลี่ยนไปจุด5เปลี่ยนไปเป็น 1 นะคะ ต่อไปเราก็แทน 1 ลงไปเป็น 2 คูณ 1 กำลัง 2 ลบ 2 คูณ 1 แล้วก็บวก 7 ลบเป็น 2 คูณ 0.5 ทั้งหมดกำลัง 2 ครูต้องขยับไปด้านหน้า แบตเตอรี่เพนซิลก็จะหมดนะคะ แล้วก็ลบ 2 คูณกับ 0.5 ค่ะ แล้วก็บวก 7 เหมือนเดิม แต่ทั้งหมดนี้อย่าลืมถูกหารด้วย 0.5 ทั้งหมดนี้ถูกหารด้วย 0.5 แล้วก็ไปเท่ากับ อันนี้เป็น 2 ลบ 2 บวก 7 ไปเร็วๆเลยนะคะ 0.5 คูณกำลัง 2 ตรงนี้จะได้ 0.25 แล้วก็คูณกับ 2 2 5 10 ทด 1 2 2 4 เป็น 5 แล้วก็ทศนิยม 2 ตำแหน่ง ทศนิยม 2 ตำแหน่งตรงนี้ได้ 0.5 2 5 10 ลบกับ 1 แล้วก็บวก 7 นะคะ ลบ 1 แล้วก็บวก 7 เนาะ เสร็จเรียบร้อย คิดเร็วๆ เผื่อผิดพลาดมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ได้ 7 ค่ะ ไปลบตรงนี้ได้ 6 6.5 แล้วก็หารด้วย 0.5 มันจะเป็นเท่ากับอะไรคะ เท่ากับ 0.5 แล้วก็หารด้วย 0.5 คำตอบคือ 1 นะคะ คำตอบคือ 1 โอเคค่ะ ตรงนี้ก้อนที่เหลือเดี๋ยวครูค่อยให้ลูกไปดูในเรื่องของที่ลูกลองไปหัดทำนะคะ อันนี้ข้อที่ 3 เดี๋ยวต้องไปหัดทำค่ะ อันนี้ลองทำดูแต่มันจะมีโจทย์เรื่องของอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยสมมุตินะคะ ครูขออนุญาตว่ายกตัวอย่างให้ลูกดูเรื่องของความเร็วนิดนึง อันนี้เป็นข้อที่ 3 ก็แล้วกัน ครูบอกว่าวัตถุชิ้นหนึ่งเคลื่อนที่ตามสมการ เคลื่อนที่ตามสมการ ซึ่งสมการการเคลื่อนที่ของวัตถุเนี่ยนะคะ มันจะอยู่ในรูปของ s เท่ากับ ft s เท่ากับ t กำลัง2บวก 2t ลบ 5 ครูสมมุติเล่นๆนะคะ จงหาความเร็วเฉลี่ย ความเร็วเฉลี่ย ตะกี้บอกไปบ้างแล้วนะคะ เรื่องของความเร็วเฉลี่ย จริงๆแล้วเรื่องนี้ค่ะ เราจะได้เรียนอีกเยอะมากในบทประยุกต์นะคะ ความเร็วเฉลี่ยในช่วงวินาทีที่ 2 ในช่วงวินาทีที่ 2 ถึงวินาทีที่ 5 หมายความว่า t เปลี่ยนจาก t ไปเป็น t บวกเดลต้า t นะคะ ซึ่งวิธีการเหมือนเดิมค่ะ ลูกต้องทำเป็นเดลต้า s ค่ะ หารด้วยเดลต้า t มันจะมีค่าเท่ากับ f ที่ t บวกเดลต้า t แล้วก็ลบกับ f ที่ t เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็ถูกหารด้วยตรงนี้ค่ะเดลต้า t มีค่าเท่ากับ 3 จาก 2 เปลี่ยนไปเป็น 5 นะคะ เดลต้า t มีค่าเท่ากับ 3 ครูเขียนให้ ต่อไปค่ะ เราก็แทนค่าตรงนี้มันเป็น f ที่ 5 ค่ะ แล้วก็ลบกับ f ที่ 2 แล้วก็หารด้วย 3 f ที่ 5 ลูกก็แค่แทน 5 ลงไปในฟังก์ชันเนาะ เป็น 5 กำลัง 2 บวก 2 คูณ 5 ค่ะ แล้วก็ลบ 5 แล้วก็ลบกับ f ที่ 2 เป็น 2 กำลัง 2 บวก 2 คูณ 2 แล้วก็ลบ 5 ค่ะ แล้วก็ทั้งหมดถูกหารด้วย 3 5 5 25 ค่ะ บวกกับ 5 2 10 ค่ะ แล้วก็ลบ 5 ลบ 4 บวก 4 ค่ะ แล้วก็ลบ 5 แล้วก็ถูกหารด้วย 3 ทำแบบนี้เลยนะคะ ครูเขียนไม่ค่อยดี มันก็เหมือนจะไม่พอ ตรงนี้มันเป็น 30 ค่ะ ลบกับ 8 8 ลบ 5 8 ลบ 5 เหลือ 3 แล้วก็หาร 3 ขออนุญาตเท่ากับตรงนี้เป็น 27 ส่วน 3 ซึ่งเท่ากับ 9 ไอ้ 9 ตัวนี้หมายความว่าความเร็วเฉลี่ยของวัตถุชิ้นนี้ ที่มันเคลื่อนที่ในวินาทีที่ 2 จนถึงวินาทีที่ 5 มีค่าเท่ากับ 9 เมตร หรือ 9 อะไรก็ได้ค่ะ ต่อวินาที ครูสมมุติว่าวัตถุชิ้นนี้มันเคลื่อนที่ไปในแนวดิ่งแบบนี้นะคะ ตรงนี้วินาทีที่ 1 วินาทีที่ 2 3 4 5 6 7 ไป ตรงนี้เราให้หาตั้งแต่วินาทีที่ 2 ถึงวินาทีที่ 5 หมายความว่าจากเนี้ยค่ะ 3 4 5 จนถึงเนี้ย ตรงนี้มันมีความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ 9 เมตรต่อวินาที ซึ่งความเร็วของมันณวินาทีที่ 2 3 4 5 เราไม่รู้ แล้วเดี๋ยวเราจะได้เรียนใน EP ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เรียนใน EP ถัดไป ครูขออนุญาตว่าเราจะดูเนี่ย ไอเนี้ยข้อเนี้ยขอให้มันกลายไปเป็นแบบฝึกหัดด้วย คัดลอกนะครับ คัดลอก แล้วไปต่อ ไปวางเป็นข้อที่ 4 ไปนะคะ เป็นข้อที่ 4 ไป ขอโทษ เดี๋ยวลงมาอีกนิดนึง เป็นข้อที่ 4 นะคะ ยังไม่ให้ดูในเรื่องของ การเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะ แต่ว่าจะบอกลูกไว้แค่นั้น เดี๋ยว มันก็เหมือนกันกับปกติเลย เพียงแต่ว่ามันเป็นสมการการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะ อันนี้สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปถัดไปเราจะเจออนุพันธ์ของฟังก์ชันแล้ว สวัสดีค่ะ